Club MBU Presents ข่าวสารสาระความรู้ทางการศึกษา กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ด
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Club MBU Present กับปริยสุดาเพชรชราเวชค่ะ ที่มาทำหน้าที่เสิร์ฟข่าวสารสาระความรู้ความบันเทิงให้ทุกท่านถึงที่เลยนะคะ หลายๆท่านนะคะ คุณพ่อแม่ผู้ปกครองกำลังคิดหนักเลยทีเดียวว่า ลูกเรียนจบม.6 แล้วจะให้ไปเรียนต่อที่ไหนดี เศรษฐกิจก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้มีข่าวดีมาบอกค่ะ กับมหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย วิทยาเขตร้อยเอ็ดค่ะกำลังเปิดรับสมัครนักศึกษานะคะ ทั้งบรรพชิตและคฤหัสถ์ค่ะ ใน 3 คณะด้วยกันนะคะ นั่นก็คือคณะศาสนาและปรัชญา สาขาวิชาปรัชญา คณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชารัฐศาสตร์การปกครอง และคณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาการสอนภาษาไทย การสอนภาษาอังกฤษ การประถมศึกษาและการศึกษาปฐมวัยค่ะ คุณผู้ชมคะ ไม่ต้องคิดหนักไม่ต้องลังเลใจเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะได้รับเกียรติจากท่านหนึ่งท่านนะคะ เป็นอาจารย์ที่อยู่ในมหาวิทยาลัยของเรา และเป็นหนึ่งในขวัญใจของนักศึกษาด้วยค่ะ ยินดีต้อนรับท่านอาจารย์กุสุมาสุมาศค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์กุสุมาสุมาศนะคะ เป็นแคนดิเดตด็อกเตอร์ตอนนี้กำลังศึกษาต่อในระดับปริญญาเอกอยู่และใกล้จบแล้วด้วย
ค่ะ
และท่านก็เป็นผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านภาษาศาสตร์ได้ด้วยเลยทีเดียวนะคะ
อืม
วันนี้เรามาร่วมพูดคุยกันกับท่านนะคะ
ค่ะ
จะถามคำถามแรกเลยค่ะอาจารย์คะว่าทำไมต้องเป็นสาขาวิชาการสอนภาษาไทยคะ
ค่ะ อย่างแรกเลยนะคะก่อนที่เราจะเลือกเรียนสาขาอะไรหนึ่งในดวงใจที่ทุกท่านจะต้องมีก็คือว่าตลาดแรงงานต้องการอะไรค่ะตอนนี้ ครูภาษาไทยทั้งระดับประถมระดับมัธยมนะคะก็ต้องการสาขาภาษาไทยเป็นอย่างมาก อย่างแรกเลยประตูแรกที่ทุกท่านจะเปิดประตูเข้าไปเห็นในหน้ารับสมัครงานตำแหน่งครูผู้ช่วยค่ะครูผู้ช่วยของเราต้องเรียนสาขาอะไรคะภาษาไทยคณะศึกษาศาสตร์สาขาการสอนภาษาไทยค่ะเป็นคำตอบที่ทุกท่านต้อง
ค่ะ
ทำให้เห็นว่า เราเชื่อมั่นว่าเราปั้นให้ลูกหลานของท่านเนี่ยเป็นครูที่มีคุณภาพได้ค่ะ
อืม ตอนนี้ตลาดแรงงานกำลังต้องการครูภาษาไทยอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
สามารถได้
ค่ะ
สามารถทีนี้แล้วระบบการจัดการเรียนการสอนในสาขาวิชาการสอนภาษาไทยเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะ
ระบบการเรียนการสอนชื่อมหาวิทยาลัยของเราแน่นอนค่ะแบรนด์การันตีว่านี่คือมหาวิทยาลัยสงฆ์แต่เราจัดระบบการเรียนการสอนทั้งในส่วนของพระและบุคคลทั่วไปโดยแยกเป็น2ห้องเรียนอย่างชัดเจนนะคะ
ค่ะ
ทีนี้เมื่อเราแยกแล้วการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเราก็มีให้ทำร่วมกันอย่างเช่นกิจกรรมวันภาษาไทยวันสุนทรภู่
ค่ะ
ซึ่งจะเป็นส่วนที่หล่อหลอมให้นักศึกษามีส่วนร่วมในการพัฒนาทักษะการฟังการพูดนะคะโดยทำให้เห็นเป็นรูปธรรมมีสถานการณ์จริงค่ะ
อืมแล้วเราต้องเรียนทั้งหมดกี่ปีคะอาจารย์คะ
เรียนทั้งหมด4ปีค่ะแล้วฝึกสอน1ปีนะคะในระหว่างที่เราเรียนอยู่เนี่ยเราก็จะมีวิธีการทำให้ลูกหลานของท่านเห็นความสำคัญของการทำงานร่วมกับผู้อื่น
ค่ะ อือฮึ
นั่นก็คือจะมีฝ่ายกิจการนักศึกษาที่เรียกว่าฝึกงานเก็บสะสมรายชั่วโมงใช่ไหมคะ
อือฮึ
จะได้ทำงานธุรการงานระบบเอกสารซึ่งเมื่อเข้าไปอยู่ในระบบ ฝึกสอนแล้วเนี่ยลูกหลานของท่านจะไม่มีปัญหาในเรื่องงานพวกนี้เลยนะคะ ครูผู้สอนจะเน้นในการใช้นะคะใช้จริงปฏิบัติจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการวิเคราะห์หลักสูตรการเขียนแผนการสอนนะคะเป็นประตูสำคัญของครูภาษาไทยค่ะ
อืมค่ะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญก่อนอื่นเนี่ยคือต้องมาฝึกงานที่มหาวิทยาลัยก่อนเราต้องเตรียมความพร้อมของเด็กเราก่อนก่อนที่จะส่งไปข้างนอก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพื่อที่จะไปฝึกสอนจริงในปีที่5เพราะว่าเราเรียนในห้องเรียนใน4ปีแล้วก็อีกปีหนึ่งเนี่ยก็ไปฝึกสอนนะคะทั้งหมดคือ5ปี
ใช่ค่ะ 5ปีค่ะ
ค่ะเอาเป็นว่าช่วงนี้เราได้น้ำจิ้มและเดี๋ยวเบรกสุดท้ายนะคะเราจะมาพูดคุยกันต่อกับอาจารย์กุสุมาสมมาตรค่ะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟังคะกลับมาพบกับรายการ Club MBU Present ในช่วงสุดท้ายของรายการนะคะในช่วงแรกค่ะเราก็พูดคุยกับอาจารย์กุสุมาสุมาศไปแล้วนะคะว่าทำไมต้องเป็นสาขาวิชาการสอนภาษาไทย
ค่ะ
ระบบการจัดการเรียนการสอนเป็นยังไงบ้างนะคะทราบไปแล้วทีนี้เรามาคุยกันเรื่องว่าจบไปแล้วเนี่ยทำอะไรได้บ้างนอกจากเป็นครูภาษาไทยแล้วเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้างคะ
ค่ะ ทุกท่านเมื่อมาอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยจะเห็นงานตำแหน่งหนึ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะคือตำแหน่งนักวิชาการศึกษา
อือฮึ
มีหน้าที่อะไรจัดตารางสอนจัดระบบการเรียนการสอนร่วมกับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรตำแหน่งนี้ก็มีความน่าสนใจเพราะว่าเด็กภาษาไทยจะมีทักษะการอ่านการวิเคราะห์หลักสูตรที่ดีมากเมื่อ คิดเป็นระบบแล้วก็สามารถเป็นนักวิชาการการศึกษาที่มีคุณภาพได้ค่ะ ส่วนตำแหน่งงานหนึ่งที่มีความน่าสนใจไม่แพ้กันนะคะ ก็คือตำแหน่งประชาสัมพันธ์ค่ะ แม้ว่าเราจะไม่มีคณะนิเทศศาสตร์นะคะ แต่โดยพื้นฐานแล้วทักษะการฟัง พูด อ่าน เขียน สิ่งนี้เป็นเสน่ห์ที่ครูภาษาไทยจะวางพื้นฐาน ให้นักเรียนนักศึกษาภาษาไทย มีธรรมชาติ มีทักษะการถ่ายทอดอย่างลื่นไหลค่ะ
อือฮึนอกจากจะเป็นคุณครูภาษาไทยได้แล้ว เป็นนักประชาสัมพันธ์แล้ว เป็นนักวิชาการทางการศึกษาแล้วเนี่ย
ค่ะ
นอกเหนือจากนี้เนี่ยมีอาชีพอะไรอีกไหมคะอาจารย์คะ
ก็อย่างเช่นงานธุรการงานระบบงานสารบัญนะคะ อย่างเช่นในหน่วยงานราชการอย่างเช่นกองทัพเรือก็จะมีชื่อหน่วยงานเลยระบบงานสารบัญ สิ่งนี้เป็นทักษะที่อยู่ในวิชาเรียนของเรา อย่างเช่น การเขียนเพื่อการสื่อสาร การเขียนรายงานนะคะภาษาไทยในวงราชการ เนื้อหาพวกนี้จะเป็นเนื้อหาที่เป็นลำดับขั้นตอน การใช้ภาษาก็จะเป็นลักษณะเฉพาะ พื้นฐานที่ฝึกเป็นประจำเนี่ยก็จะทำให้เด็กของเราทำได้เป็นอย่างดีค่ะ
โอ้โฮถือว่าเป็นสาขาวิชาที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะคะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนไทยแล้วก็เรียนอยู่แล้วภาษาไทยก็เรียนอยู่แล้วนี่จะไปเรียนทำไมพูดได้อยู่แล้วแต่จริงๆแล้ว
ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ต้องมีทักษะอย่างยิ่งเราถึงจะสามารถเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพนำไปสู่ตลาดแรงงานได้ใช่ไหมคะอาจารย์คะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้อาจารย์เนี่ยช่วยฝากอะไรถึงท่านผู้ชมท่านผู้ฟังอีกนิดหนึ่งค่ะ
ฝากย้ำความเชื่อมั่นนะคะ หลักสูตรของเราได้รับการประกันคุณภาพจากหน่วยงานของรัฐ สำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือสกอ.นะคะ มีอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตรครบ 5 คนนะคะ อาจารย์แต่ละท่านก็จะมีความเชี่ยวชาญในแต่ละด้านที่แตกต่างออกไป เช่น ในเนื้อหาภาษาไทยในด้านการสอนนะคะ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ผนวกรวมกันแล้วเรียกว่าการสอนภาษาไทยค่ะ
ในวันนี้นะคะเราก็ถือว่าเราได้รับน้ำจิ้มอันโอชะเลยนะคะเราได้ทราบแล้วว่าความสำคัญของการเรียนวิชาภาษาไทยเนี่ยสำคัญอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะคะแล้วในสัปดาห์หน้านะคะดิฉันจะมีแขกรับเชิญเป็นใครท่านใดจะเข้ามาร่วมพูดคุยด้วยในรายการ Club MBU Presents ในโอกาสต่อไปจะพบกับสาขาวิชาใดนั้นห้ามพลาดนะคะต้องติดตามค่ะในวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้ดิฉันปิยสุดาเพชราเวชและอาจารย์กุสุมาสมมาต้องลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ